สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวมันจิกเอาแล้วลูก มันจิกไหม ไหนดู เอา เอาอะไรมา
เอาผักแล้วก็แครอท ว่าข้าวโพด เรากินอะไรอ่ะ
เลิฟเบิร์ดป่ะ นกแก้วคอนัว โอ้ ใหญ่มากอ่ะ ให้ลูก เข้าไปให้มันนั่งได้ไหม
โยนหัวมันเด้
ไม่ ไม่อย่าโยนสิต้องเอาไปป้อนอันอื่น แมว โอ้ยแมวอะไร
พี่
เห็นไหม เห็นป่ะ เห็นป่ะ เหมือนเสือเลยอ่ะ เห็นไหม ค่อยไปซูมให้ในวิดีโอ
ป้าสบายพี่ออก
ว่าหลบเขาหน่อย
พี่เขาฝุ่น
ลิงลิงลิง โอ้ยกิ้งก่ายักษ์ ที่เอตัวอะไรนะ นั่นน่ะ
เมียแคทปะ
เหมือนในที่เราดูไอเอกอะ
ใช่ปะเมียแคทปะ
อ่า นี่ไง ใช่ใช่ เมียแคสเมียแคส ฮัลโหล วู้ ไปไหนแล้ว เอาอาหารมาให้มันดิ เอาอาหารใหญ่เข้าไปเราจะถ่าย นี่นี่นี่มา วนอยู่ใกล้ ใหญ่ไปใหญ่ไป เดี๋ยวมันก็มาเอา นั่นแหละ เอ้ย นี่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 แครอทอยู่นี่ เอามาดิ นี่นี่นี่แครอท อ๋อ มันไม่กินแครอทมันกินอะไรอ่ะ
ไปให้ตัวอื่น
อิ่มไหมล่ะ
มัน
ร้อนไปหน่อยนะแต่ว่า
แก
เมื่อกี้จะให้เนียแคทมันไม่กินแครอท อ๋อแกเข้าไปได้ข้างในได้ แพะ อ้วนเนี่ยให้แพะเนี่ย อันนี้เลียงผาไงเนี่ย ชื่ออะไรวะตัวนี้ เหม็นน่ะ แหย่เข้าไปลึก
ลุงก็ให้ตรงรูใหญ่
ๆนี่รูใหญ่นี่เออ
มาได้อยู่แล้ว
ให้อีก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  ให้อยู่รูใหญ่เลย
รูใหญ่ข้างบน
สวัสดีครับวันนี้ผมเจอดาราครับอีทวงไฟครับผม เอาเลยแล้วไปไหนแล้วอีทพี่อีท <laughs> ดูพี่อีทก่อน หน้าเหมือนพี่อีทเลย
บอกว่าเต่า เรื่องหมดเลย เก็บได้ไหม
เก็บได้ ให้ไป
ใส่ตะกร้าสิ
ไปเถอะไปเถอะ เดินหนีเดินหนี มีตรงนี้โซนมีแต่แพะกับควายครับแพะกับควาย เดี๋ยวดูดิมีโซนอื่นไหมไป ให้ตัวดำ ก็อ้วนนะยื่นไปให้ถึงดิคอมันพลาดแล้วเห็นไหมน่ะเข้าไปอีก
หนูจับยาวๆดิ
<laughs> เออ <laughs> มันกินตลกเลย ตัวนี้กินอะไร แครอทเหมือนกัน แล้วข้าวโพดอ่ะข้าวโพดให้ใคร
มันก็กินตัวเล็กมันกินข้าวโพด
เนี่ยคอกหงหมดเลยนะเนี่ย หง
หงดำ
หงดำ
คนน้ำโคคาโคลา น้ำโค้ก
พร้อมไป
ไหนไก่หนู หนู หล่นเก็บเข้าไป
ลองดิลองให้มันดิ นี่ตัวอะไรครับใครรู้บ้าง นี่ แครอทดิลองแครอทดิ
มันไม่กิน
กินอะไรกินอะไรหนูกินอะไร
นู้นเดินไปที่ให้กินนู่นนู่นนู่น
กวางนี่กินเนาะกวางนี่กินแครอทแน่นอน อืม เอาเลยให้เลย
โอ้เดี๋ยวมันงับมือนะ
นั่นแหละ ปลอดภัยเขาไม่ได้เขียนป้ายอะไรไว้เออกินแครอท แครอทนี่ขายดีแทนที่
ทางนู้นอีกนะกินอีกนะ
แล้วข้าวโพดตัวอะไรกินเนี่ยเดี๋ยวจะข้าวโพดแล้ว
เดี๋ยวมาให้นี่หมด
ข้าวโพดตัวอะไรกินวะ ไม่เดินเป็นวงกลมเหรอ
แย่เราวงกลมอยากยายายา
เก็บแล้วหรอก
อ๋อเมื่อกี้นกอีมู นก นกกระเรียน ไอ้ว่ามันเกิดปีม้าใช่ไหมเพราะว่ามันปีม้าแคะแน่เลย <laughs> ตัวเล็ก ต้นยืนข้างนี้ยืนข้างนี้ ให้เลยอย่าไปแกล้งมัน
อ๋อนี่สุดแล้วเราจะต้องเดินแยกไปทางนู้นไปดูอูฐเลย
โอ้ยม้าแคะม้าแคะ
ไปดูอูฐ
เคยเห็นใครเคยเห็นม้าแคระไหมครับม้าแคระ อันนี้ขาเจ็บอ่ะ ขาเจ็บ อันนี้ลา ลาไปไหนดี เดี๋ยวให้ลาดิ ลาพักผ่อนสักหนึ่งอาทิตย์ ใช่ไหมลาวะนี่ใช่ลาไหม เออกินได้ โกงงับมือ <laughs> อันนี้ลองไง
สวย ตาไม่ร้องไห้เหรอ
ไอ้ เอาไปไปไป
แอมจะออกมาได้เหรอ
โอ้มันเดินตาม
ให้เลย
ให้เลยให้เลยเออ เออ
ตัวอะไร
ลองยื่นดูดิยื่นดูยื่นดูมามา อุ่นเร็วมาเร็ว อุ่นกินอะไรอ่ะ
กินทุกอย่าง
นี่ไงตัวนี้ให้ตัวนี้ดิตัวนู้นก็ให้อยู่
มันไม่รู้
มาเร็วลูก ฮู้ฮัลโหล นี่ก็ได้นี่ฝั่งนี้ก็ได้นี่ ฮัลโหล มัมมัม
รู้เพราะว่าลูกมีตัวเดียว
อ่ะให้เราให้หรือเขาให้เรา
นี่ตัวเมียเปล่า
เอาไม่เอาใส่ปากแล้วล่ะ
ให้มันเลย
แลบลิ้นแล้วแลบลิ้นแล้วให้มันให้มัน กลัว <laughs> โอ้ ร้อนไปหน่อย โอ้ยน่ากลัว โอ้ยดังกึบ อะไรเราเดินห่างอยู่ อืม มันมีนั่นไง เมล่าเมล่าตัวเมล่า เมล่า พี่เบียร์ให้อาหารดิ กินได้ทุกอย่าง ไหนป้าลอง ข้าวโพดไหม
หนี
ข้าวโพดไหม เฮ้ยแครอทไหมมันหนีเขาอ่ะ
เอาไหมวัยรุ่น
เอาเร็ว ไม่ไม่เหมือนแพะเลยนะแพะมาหาถึงที่เลย
เอา
ฮัลโหลฮัลโหล กินไหม
มันไม่กิน
<laughs> ตรงเมล่าเมล่า <laughs> กลัว นกยูงปะ หงไก่ฟ้าเหรอ ฮะ ใช่ไหม ไก่ฟ้าปะหรืออะไร เออไม่เคยเห็นนะตัวนี้ ไม่มีป้ายบอกตัวอะไร ไอเนี่ยไก่แน่
เนี่ยไก่
ๆอ่าอันนั้นก็ไก่ฟ้า อันนี้ไก่ดิน <laughs> ไก่โต้งไก่โต้ง ว่าไงโต้ง ไก่สวยตัวใหญ่ เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี นี่ไง เค เอฟ ซี เนี่ย ที่หนูกินเนี่ยใช่ไหม
เอาเข้าไปทั้งฝักเลย
ไม่ต้องกลัวมันไม่กัดมือ เออ พอมันกัดปุ๊บเราก็ปล่อยเลย มันดึงไปเอง โอ้ <laughs> หิวไงเนี่ยฮะ
โอ้
มัน นั่นแหละมันดึงไปเองเออ เอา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  เออ เอาตัวอื่นบ้างไหมมีหลายตัว โอ้ยตัวนี้เขาสวยอ่ะ เขาสวยเขาสวย
เดี๋ยวอีกสองอันเดียว
เน้นเน้นเป็นแพะกับแกะที่นี่เยอะ
หมูนะ
อันนั้นกวางไปให้กวางดีกว่า
อยากให้ไปอ่ะ
ตัวน้อย กินไหม หมดยังอ้วน นี่มันรอกินเต็ม นี่เลี้ยงผาเหรอหรืออะไร เหรอ ไหน มันชื่อกวางซีกา ใช่ไหมกวางซีกา สีกา อ่านถูกไหม เหมือนหมาเลย ลักษณะพญาควายควาย ไป พญาควาย ดูพญาควาย แช่น้ำสบายใจ เห็นไหมครับแช่น้ำอยู่ แช่น้ำอยู่อืมมันเย็นไงสบาย สบาย หมู หมูแคระ แคระหมูแคระ หมูแคระ แคระจริงวะ
ฟ้าทำไมหน้ามันเป็นแบบนั้นน่ะ
มันคือห่าน
ไม่ตัวนั้นน่ะ
นะ มันเป็นลายไงลาย
น่ารักอะ ความครับไม่ได้มอง ฟ้าข้างในตัวอะไร
นกยูง หืมปวดหัวเลยล่ะกินในนั่นน่ะ ไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ